สวัสดีค่ะครูปุยวีทรีโอนะคะ วันนี้ครูปุยมี หก เทคนิคนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนเล่นเสียงเพราะขึ้นค่ะ ห่างหายกันไปนานนะคะ ครูปุยก็คิดถึงทุกคนเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าหายไปเราก็ต้องกลับมามีเทคนิคดีๆมาฝากทุกคนแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ ครูปุยจะเอา หก เทคนิคที่จะทำให้ทุกคนเล่นไวโอลินเสียงเพราะขึ้นมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ เทคนิคที่หนึ่งนะคะก็คือ เราจะต้องจับโบให้ relax ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ คนที่เพิ่งหัดเล่นไวโอลินเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งแรกที่จะต้องทำคือต้องจับโบให้ถูกต้องแล้วก็จะต้องลากโบให้ตรงใช่ไหมคะ ซึ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งสำคัญแน่นอนว่าจะต้องฝึก แต่ถ้าเราต้องการจะ advance ขึ้น ต้องการจะเล่นให้มีความนุ่มนวลมากขึ้นนะคะ เราจะต้องคอยสังเกตค่ะว่านิ้วที่ใช้จับโบอยู่เนี่ยมันมีความยืดหยุ่น มีความ relax แล้วหรือยังนะคะ เพราะว่าเอ่อเวลาจับโบจริงๆอ่ะเราอย่าคิดว่าเรากำลังจับมันอยู่ แต่ให้คิดว่าเรากำลังประคองโบที่กำลังไหลลื่นไปบนตัวไวโอลินของเรานะคะ ดังนั้นเวลาโบมันขึ้นลงเนี่ยสิ่งที่จะต้องเอฟเฟกต์ตามมาก็คือนิ้วมันจะต้องมีการเคลื่อนไหวด้วยโดยอัตโนมัตินะคะครูปุยย้ำว่าโดยอัตโนมัติก็คือเราจะไม่ได้จงใจขยับนิ้วซะทีเดียวนะคะ เดี๋ยวครูปุยจะโชว์ให้ดูว่ามันทำยังไง เวลาเราลากโบนะคะ เห็นไหมคะ เวลาเราเปลี่ยนโบเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นของนิ้วต่างๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เกิดขึ้นไม่ได้เป็นท่าเดียวท่าเดิมซะทีเดียวนะคะ ดังนั้นสิ่งที่จะทำได้ที่ทุกคนจะต้องฝึกเนี่ยก็คือควรที่จะต้อง warm up การยืดหยุ่นนิ้วแบบนี้ก่อนนะคะ ว่าสามารถขยับได้ทุกนิ้วไหม ยืดหดยืดหดแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซ้ายขวา ซ้ายขวาขึ้นลงล่างนะคะ และจับอย่างเบาๆนะคะ ก็คือไม่ได้แบบ force ลงไปไม่ใช้แรงกดนะคะ เมื่อไหร่ที่เราใช้แรงกดเสียงที่จะออกมามันก็จะแข็งเหมือนนิ้วที่เราจับโบนั่นแหละค่ะ เทคนิคที่สองนะคะ คือการวางโบให้ถูกตำแหน่งค่ะ ตำแหน่งของการวางโบในที่นี้เนี่ยครูปุยจะพูดถึงส่วนต่างๆที่วางไปบน พื้นที่ของ fingerboard กับตัว หย่องนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราต้องการเสียงที่เพราะเนี่ย แนะนำว่าเบื้องต้นควรจะอยู่ตรงกลางระหว่าง fingerboard กับ bridge นี่นะคะ จะเป็นที่ที่เกิดเสียงง่ายที่สุดด้วยนะคะ แล้วก็เกิดเสียงได้เต็ม มากที่สุดนะคะ แต่ว่าในกรณีที่เราต้องการ character ของเสียงที่มันมีความแบบแข็งแกร่งขึ้น เอ่อ ต้องการความหนาของเนื้อเสียงนะคะ ปุยแนะนำว่าเราควรจะ move เคลื่อนที่โบของเราไปใกล้หย่องให้มากขึ้นค่ะ เสียงมันก็จะ project ขึ้น เดี๋ยวปุยจะสาธิตให้ดูนะคะ และทีนี้เราจะลอง move ใกล้หย่องขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีความแน่นของเนื้อเสียงมากขึ้น และในทางตรงกันข้ามกัน ถ้าเราต้องการเสียงให้มีความบาง ให้มีความนุ่มนวล ให้มีความพริ้วนะคะ เราก็ขยับไปที่ส่วนของ fingerboard มากขึ้นนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ เสียงที่ได้มันจะมีความเป็นลมๆมากขึ้นนะคะ ยังไงลองไปฝึกให้ชำนาญนะคะ เพราะว่าที่ต่างๆที่จะใช้เล่นเนี่ย มันใช้น้ำหนักในการกดไม่เท่ากันนะคะ ต้องชินในการเล่นมากๆนะคะ ดังนั้นในการ adapt เอาเทคนิคไปนี้ไปใช้เนี่ย เราควรจะฝึก basic การลากสายบ่อยๆนะคะ เพื่อสามารถ control แล้วก็สามารถสร้างเสียงให้มันมีความ smooth ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะเทคนิคที่สามค่ะ คือการใช้ speed bow ให้เหมาะสมกับการเล่นนะคะ speed bow หรือความเร็วในการลากโบเนี่ยมีผลมากต่อการทำให้เสียงมันมีความดังเบานะคะ แล้วก็มีความหนาและบางต่างกันมากๆ ดังนั้นเวลาเราต้องการเล่นให้เพราะขึ้นอ่ะ ถ้าเราเล่นทั้งเพลงมีความดังเท่ากันหมด หรือว่ามีความหนาหรือบางของเสียงเท่ากันทั้งเพลงเนี่ย เพลงมันก็ไม่มีความอ่อนช้อย ไม่มีความเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะคะ ดังนั้น speed bow จึงเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ที่ทุกคนควรจะฝึกให้ชำนาญค่ะ การฝึก speed bow นะคะ ถ้าเกิดเราลากโบช้าเสียงที่เราจะได้ อันนี้คือ speed bow อันนี้คือ speed bow ที่เท่ากันตลอดเวลาเดี๋ยวปุยจะลองเพิ่ม speed bow ขึ้นนะคะ เริ่มจากช้าก่อน ฟังอีกทีนะคะ ช้าเร็ว เป็นไงคะ ช่วงที่ speed bow มันมากขึ้นเนี่ย เสียงมันจะมีความแน่นขึ้น มีความพุ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ย การใช้ speed bow ในช่วงที่มีสัญลักษณ์ดังขึ้นหรือ crescendo เนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะคะ ก็คือยิ่งต้องการเสียงดังเท่าไหร่ speed bow ยิ่งจะต้องมากขึ้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็เราควรจะ exercise บ่อยๆ ที่จะใช้น้ำหนักในการเล่นเนี่ยได้เหมาะสมกับ speed ในระดับต่างๆนะคะ เดี๋ยวปุยจะขยายตรงนี้ให้ฟังนิดนึงคือ ถ้าเราดึงโบช้า แล้วเรากดโบ เรามาทดสอบดูนะ ดึงโบช้านะคะ และ และใช้น้ำหนักเยอะ นี่คือ เห็นไหม มีแรงกดอยู่ที่โบแล้วดึงโบช้า เสียงมันก็จะไม่ออกใช่ไหมคะ ทีนี้ในทางกลับกันนะคะ ใช้น้ำหนักเท่าเดิม แต่ดึงโบเร็วค่ะ ทีนะคะ น้ำหนักเท่าเดิม น้ำหนักเยอะ แล้วดึงโบเร็ว เห็นไหมคะ เสียงมันก็จะออก ดังนั้น ถ้าเราต้องการใช้ speed bow เยอะ เราก็จะต้องใช้น้ำหนักในโบมากขึ้น แต่ถ้าเราต้องการใช้ speed bow น้อยค่ะ เราไม่ต้องใช้น้ำหนักอะไรเลยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องฝึกผ่าน exercise การลากสายเปล่า หรือว่าการทำ speed bow ช้าเร็วอย่างที่ปุยทำเมื่อสักครู่ ช้า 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 ทำให้ต่างกันเยอะๆนะคะ ระหว่างช้ากับเร็ว แล้วก็กล้ามเนื้อเราจะได้จำให้ได้ว่า อุ๊ย ด้วย speed ความเร็วแบบนี้เราต้องใช้น้ำหนักเท่าไหร่ที่จะสามารถควบคุมโบให้มันอยู่ในสายได้ค่ะ เทคนิคข้อที่สี่ค่ะ ก็จะเป็นเทคนิคที่เชื่อมโยงมาจาก speed bow เมื่อสักครู่นี้นะคะ คือตำแหน่งของโบในส่วนต่างๆเนี่ยมันจะให้เสียงที่ต่างกันตามน้ำหนักที่มันลงมาในแต่ละส่วนนะคะ ถ้าเราแบ่งคร่าวๆโบเนี่ยมันจะมีสามส่วนใหญ่ๆนะคะ คือส่วนโคนโบ ส่วนกลางโบ แล้วก็ส่วนปลายโบนะคะ ให้ทุกคนลองทายกันดูว่าส่วนไหนที่มีน้ำหนักลงไปมากที่สุด ติ๊กตัก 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 ทายถูกไหมคะ ใช่ถูกต้องค่ะ น้ำหนักมากที่สุดคือ บริเวณโคนโบนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า กล้ามเนื้อตั้งแต่หลังไหล่ข้อศอก ข้อศอกนี่ต้องมีน้ำหนักนะ ลงมาที่แขนของเราข้อมือนิ้วนะคะ มันมีน้ำหนักตกลงมามากกว่า ส่วนอื่นๆนะคะ อ่ะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับปลายโบ น้ำหนักที่ไปถึงเนี่ยมันน้อยมาก เห็นไหมคะ ดังนั้นถ้าเราต้องการความแน่นของเสียง ต้องการใช้น้ำหนักมากขึ้น หรือว่าต้องการเล่นเสียงดัง หรือว่าต้องการน้ำเสียงที่มันมีความแบบแข็งแกร่งเนี่ย เราจะต้องใช้ที่โคนโบมากกว่าส่วนอื่นๆค่ะ เห็นไหมคะ โคนโบเนี่ยจะเป็นส่วนที่มีน้ำหนักมากที่สุด ส่วนกลางโบก็จะรองลงมานะคะ แล้วส่วนปลายโบคือส่วนที่มีน้ำหนักน้อยที่สุด ดังนั้นถ้าเราต้องการเล่นให้มันมีความแบบ อ่อนๆนุ่มๆเบาๆนะคะ เราก็ควรจะเลือกสโตรกโบที่อยู่บริเวณปลายโบ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการความแข็งแรงหรือว่าต้องการน้ำเสียงที่มันมีความหนานะคะ เราก็ควรใช้ที่กลางโบและโคนโบมากขึ้นค่ะ เทคนิคข้อที่ห้านะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งความลับนะคะ ที่ถ้าทุกคนลองทำนิดนึงเนี่ยมันจะได้เสียงที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็คือการ twist โบออกไปจากตัวนิดนึงนะคะะสมมุติว่าเราวางโบแบบนี้คือเต็มโบใช่ไหมคะ เต็มหางม้า ถ้าเรา twist โบออกไปนิดนึงนะคะ จำนวนหางม้าที่มันมาสัมผัสกับสายมันก็จะน้อยลงนะคะ ดังนั้นความฝืดความลื่นของเสียงเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้น อันนี้คือ twist ออกนิดนึง เห็นไหมคะ twist อันนี้คือตรง twist ออก ถ้าเราใช้หางม้าเต็มกลับมา เสียงที่เราใช้หางม้าเต็มเนี่ยมันจะมีความฟูมีความแบบแน่นหนามากกว่ากัน เสียงที่เรา twist หางม้าออกไปนิดนึงนะคะ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้กับเพลงนะคะ ซึ่งจะทำให้เพลงมีความอ่อนหวานไพเราะและมี dynamic ในเพลงมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวครูปุยขอยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ในการนำเทคนิคทั้งหมดมาใช้ในเพลงค่ะ วันนี้ครูปุยจะสาธิตในเพลง meditation นะคะ ตอนต้นเราต้องการความนุ่มใช่ไหมคะ หายใจ โอเค สั้นๆแบบนี้นะคะ สิ่งที่ปุยทำเมื่อกี้มีอะไรบ้าง ใครสังเกตทันบ้างคะ อย่างที่หนึ่งเห็นชัดเลยคือ speed bow ค่ะ ตอนเริ่มต้น ช้าก่อน แล้วก็เร็วขึ้นเห็นไหมคะ ได้ dynamic แล้วได้ความหนาของเสียงที่มากขึ้น เห็นไหมคะ พอขาขึ้นมี crescendo ปุยดึงโบเร็ว ดึงโบช้า เห็นไหม ในแต่ละโน้ตนะคะ ถ้าเราดีไซน์ดีๆ แล้วก็มีเสียงในหัวที่มันชัดเจนเนี่ย เราสามารถนำเทคนิคนี้นะคะ มาปรับใช้กับเพลงให้มันมีความอ่อนหวานนุ่มนวลมากขึ้นได้อย่างดีเลยนะคะ ไงทุกคนลองไปฝึกดูนะคะ สำหรับเทคนิคข้อสุดท้ายนะคะ ที่เป็นเทคนิคที่ไม่ได้เกี่ยวกับการใช้โบเลยนะคะ ก็คือการใช้วิบราโต้ค่ะ วิบราโต้นี้ทุกคนก็น่าจะทราบดีอยู่แล้ว มันคือการเขย่านิ้วนะคะ การขยับแขน เพื่อจะทำให้เสียงมันมีความต่างของ range นิดนึง ตื้อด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 ื้อให้มันมีความนุ่มนวลของเสียงมากขึ้นนะคะ สำหรับการหัดวิบราโต้เนี่ยปุยจะไม่พูดละเอียดในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าได้เคยพูดในอีกคลิปหนึ่งไปแล้ว ยังไงลองไป search ดูใน channel ของปุยได้นะคะ เรามีการอธิบายการฝึกวิบราโต้มาแล้วแหละ แต่ทีนี้การใช้วิบราโต้เนี่ยทุกคนเมื่อฝึกอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยอย่าลืมนำไปใช้ในเพลงนะคะ แล้วก็ไม่ได้วิบราโต้แบบเท่ากันตลอดมันก็จะไม่เพราะเนอะอันนี้ปุย แนะนำนะ สมมุติถ้าเราต้องการวิบราโต้เนี่ยเราสามารถดีไซน์ตั้งแต่วิบราโต้แบบห่างๆวิบราโต้แบบช้าๆเพลงเดิมเนาะ อันนี้ปุยยังไม่วิบราโต้เลยเห็นไหมต้องการเสียงนิ่งๆ และวิบราโต้มากขึ้นเห็นไหมคะเสียงที่ได้มันก็ออกแบบมีความแบบ มีความอ่อนช้อยมากขึ้น ถ้าเราแบบต้องการวิบราโต้เยอะ ถ้าวิบราโต้เยอะตั้งแต่แรกจะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมมันก็แบบ ดูไม่หวานเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือหนึ่งอย่าง อีกหนึ่งอย่างก็คือวิบราโต้เนี่ยมันช่วยทำให้เมื่อตอนเราขึ้น position สูงๆเนี่ยเสียงมันจะด้านขึ้น ถ้าสังเกตนะคะ สมมติเราเล่นสายต่ำ เนี่ย ถ้าเราไม่มีประโต้เลยเสียงมันจะเป็นงี้ แต่ถ้าเราใส่วิบราโต้เข้าไป มันจะสามารถพุ่งเสียงออกไปได้มากกว่าเดิมนะคะยังไงก็ลองไปฝึกดู นะคะไม่ง่ายไม่ยากนะคะทุกคนน่าจะเอาไปปรับใช้ในการเล่นเพลงให้เพราะขึ้นได้นะคะแต่ว่าสำคัญที่สุดนะคะเทคนิคเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นได้ภายในวันสองวันนะคะมันต้องใช้การฝึกแบบ เป็นหลายเดือนหลายปีนะคะกว่าจะชำนาญแล้วก็สามารถควบคุมได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะความเป็นธรรมชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบ สำคัญที่สุดแล้วแหละในการสื่อสารศิลปะต่างๆออกมานะคะไงก็อดทนนะคะทุกคนแล้วก็ฝึกอย่างถูกต้องสม่ำเสมอนะคะครูปุยเชื่อว่าทุกคนทำได้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูปุยก็ได้แชร์ทิปส์ดีๆนะคะหกข้อที่จะทำให้ทุกคนเล่นเพราะขึ้นไปแล้วก็ลองนำปรับไปใช้ดูนะคะครูปุยรอฟังเสียงเพราะๆจากทุกคนอยู่นะคะยังไงมีความเห็นยังไงนะคะสามารถมาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยหรือว่าใครอยากจะแชร์เทคนิคอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้ครูปุยไปก่อนแล้วนะคะแล้วก็พบกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ